ฉันขอบคุณเงิน ฉันได้รับเงินแล้ว เงินเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้รับเงิน เงินในบัญชีธนาคารฉันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีอาชีพมหัศจรรย์ ฉันได้รับเงินทั้งยามหลับยามตื่น ได้รับเงินตลอดเวลา มีผู้คนมากมายยินดีให้เงินฉัน ฉันขอบคุณ ฉันยินดีต้อนรับเงิน ฉันมีความสุข ฉันอยากทำอะไรก็ได้ ฉันมีอาชีพมหัศจรรย์ ฉันส่งความสุขให้ผู้คน